Welcome to Singapore. Uh, at the moment, we are not fully parked at the gate yet. Please remain seated until the seatbelt signs are turned off. Uh, there's another aircraft that's uh, pushing back.
ก็ ตอนนี้ เราจะไป ที สามกันนะครับ มันก็จะมีป้ายบอกตามทาง นี่ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะ มันอาจจะสั่นไปหน่อยครับ จุดตรวจคนเข้าเมืองคือคนเยอะมากนะครับ ตม.เนี่ยครับ คือเยอะมาก ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไป ผ่านตม.กันนะครับ แต่เราคนไทยผ่านช่องออโต้ได้ครับ ตอนนี้เราก็ผ่าน ตม.มาแล้วนะครับ ผ่านแบบออโต้ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลย เพราะเราลงทะเบียน ไอ ซี เอ มาแล้วตอนเนี้ย ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกนะครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว จะมีช่องเขียวกับช่องแดงนะครับ เราไม่มีของที่แบบว่า ผิดกฎหมายหรือ สิ่งไม่ดีเงี้ยเราผ่านช่องเขียวได้เลยครับ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูน้ำตกกัน นี่ มุมนี้ มุมนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับตอนเนี้ย เราต้องขึ้นรถไฟไป แต่เราจะไปทางไหน ก็เดี๋ยวเดินตามไปเรื่อยนะครับ มันไปเทอร์มินอลหนึ่ง ออกไปข้างนอกเหรอ นี่ครับป้าย รถไฟทัวร์เมือง รถไฟไปเมือง เพราะเดินตามทางไป เขาให้ไปฝั่งนี้ ไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลย ก็จะมีป้าย บอกให้นะครับ ถ้าเรา อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็ เปิด Google แปลเลยครับ ง่ายมาก โอเค ตอนนี้เราก็จะไปที่ เอ่อ Train to City ขึ้นบันไดเลื่อนไป คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนรถไฟไป เอ่อ สามรอบแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย นี่ก็อยู่บนรถไฟรถไฟเอ่อ ที่จะไป แมวอ้วกเป็นน้ำแทบจะไม่มีคนเลยครับ
Marina Bay.
ตอนนี้เราถึง
Change at this station for the Circle Line or Thomson East Coast Line.
รอรอรถไฟจอดนะครับ
Marina Bay. Please mind the platform gap.
โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปเลย ฝั่งฝั่งนี้ โอเคครับ ถึงแล้ว แล้วเราจะไปยังไงต่ออ่ะ ตอนนี้เราออกมาจากสถานีแล้วนะครับ แตะบัตร บัตรใบนี้ใบเดียวโอ้โหแบบ ช่วยได้เยอะมาก ผมบอกเลย ตอนนี้เราออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นแล้วเห็นตึกเป็นรูปเรือแล้ว แล้วนี่ก็ตึก สีฟ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าห้างไปหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมาก ถึงแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงเมอร์ไลออนแล้ว นู่นน่ะ เห็นสิงโตพ่นอ้วกมาเป็นน้ำอยู่นู่น แล้วก็ตึกตึกตึก ตึกรูปเรือ คนที่นี่ก็เหมือนบ้านเรานะครับ แต่แค่ เขาไม่พูดภาษาไทย ก็เอเชียกันหมดนะเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินหา อะไรกินก่อนนะครับ มันต้องมีข้าวมันไก่ ก็ตอนนี้ผมว่าจะไปกินข้าวมันไก่แต่ผมเดินหาแล้วไม่เจอ ผมก็เลยมากินข้าวแบบนี้แทน คืออะไรไม่รู้เขาเรียกอ่ะ อ่าแปดดอลลาร์ ก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็น้ำอีก น้ำอีกประมาณห้าสิบหกสิบบาท โค้กประมาณห้าสิบหกสิบบาท เดี๋ยวเราจะลองกินดู คืออะไรไม่รู้ครับขาวๆเนี่ย ไม่รู้อ่ะคืออะไร ส่วนนั้นเนี่ย เรารู้อยู่ว่ามันคืออะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวมีนี่อีกอันหนึ่งอืมเปรี้ยวๆเหมือนทอดมันครับ ส่วนนี้น้ำซุปใส่แก้วมาอืมก็โอเคนะครับ โอเค โอเค อร่อยอยู่ แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมไก่กับข้าวดูบ้าง เออข้าวมื้อนี้ก็สองร้อยประมาณสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณเนี้ย